ใจผมโอ๋พจนานะครับ มันโดดเดี่ยวนะอยู่บนเวทีคนเดียว <laughs> แต่เราเป็นนักแสดงบางครั้งกำลังใจด้านหน้าเวทีนี่ก็สำคัญมากสำหรับผมโอ๋พจนานะครับ เราก็ เป็นศิลปินคนหนึ่งที่แฟนเพลงพี่น้องได้รู้จักบ้าง ไม่ถึงขนาดโด่งดังจนแบบ พี่ๆเขา แต่วันนี้ก็ยังได้รับแรงใจ ตอนแรกโอมานึกว่าจะไม่มีคนแล้วฝนมันตกมา <laughs> นะครับ แต่วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่นั่งเป็นกำลังใจ มีหนำซ้ำยังมีรางวัลน้ำใจมาให้โอด้วย ชื่นใจนะวันนี้เต็มที่เลยศิลปินเดี่ยวจริงๆ ไม่มีใครหันหลังกลับไปนี่โอ้โห <laughs> ไม่มีใครเลย แหมอย่างน้อยๆก็ต้องมีแดนเซอร์พอได้หยอกได้เย้าบ้างเนาะ อันนี้แดนเซอร์ส่วนตัวอยู่คนเดียว จับมือกันหน่อยดีกว่าเรา มือผมจับมือ ชื่ออะไรพี่ ชื่ออะไรครับ ฮะ ชื่อ ชื่อ โอ้ยแหมไม่ นึกว่าใครที่ไหนจารุณีสุขสวัสดิ์นี่เอง <laughs> รุ่นนี้นะครับ มีความสุขอย่างนี้นะครับ ศิลปินนักร้องเราจะเจอพี่ๆน้องๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ขอบคุณหลานสาวด้วย เอารางวัลน้ำใจมาให้ทั้งสองคน ไอ้คนกางเกงลายเหมือนลูกสาวพี่เลย ผิวผิว สีเดียวกันเลย ครับ จ้าจ้าเพลงอะไรพี่ เพลงสนุกสนุกใช่ไหม โอ้ยเอว เนี่ย แล้วเวลาโอร้องก็ไม่สะบัดท่อแบบนี้หรอก เอ้า แล้วโอจะเดินนางเดินนะลองนะ ลองดูเอวหน่อย เอ้า เดินนางเดิน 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 มิดอิงติ่ง พี่แกเท่มากนะบุคลิกแกเท่นะ แล้วบอกขอแตงโมใช่ไหมครับ มาขอแตงโมกับโอเนี่ยนะ โอพจนาได้ดิ จ๋า เดี๋ยวให้นักร้องสาวเขาร้องให้เนาะแตงโมนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆนะครับ พูดใดโดนก็ไม่ได้มันจะตกลาวโป๊กเลยนะครับ โอเป็นคนอีสานนะครับ วันนี้มาลพบุรีก็ถือว่าเป็นเกียรติและดีใจนะครับ ยังไงก็ฝากโอพจนาไปด้วยนะครับ วันนี้ถือว่ามาเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลาน ทุกๆท่านตรงนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ความรักความเมตตา นั่งอยู่ตรงนี้นี่ผมชื่นใจมากนะครับ ผมศิลปินตัวน้อยๆอย่างโอพจนาได้มาร้องเพลงนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ทางทีมงานให้โอหนึ่งชั่วโมง แล้วสันโดดเลยโดดเดียว <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับ ความสุขนะครับ ก็กำลังใจที่ส่งมาจากด้านล่าง นั่นแหละคือกำลังใจของผมโอพจนานะครับ เราเป็นนักร้องนักแสดง จะมีคนหรือไม่มีคนเราก็เต็มที่กับการแสดงอยู่แล้วนะครับอ่ะก็หลายใหญ่ฮาครับ ฟังล่ำต่อนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแตงโมเดี๋ยวให้น้องสาวผมจัดให้เนี่ยคนข้างล่างเมื่อกี้เขาร้องดีมากเลย <laughs> ทีมงานทีมงานร้องนะครับอ่ะ ตามใจแม่นะครับ ช่วงนี้เป็นเมดเล่สามเพลงไปเลยครับผม ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ พี่ชายผมไปไหนเสื้อสีส้มไปไหนไหนบอกไม่ทิ้งกันอย่าเพิ่งไปไหนนะ ตามใจแม่เจ้าทลา ผู้ เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้องใหญ่ โอ้ยคนที่เพิ่นขาดไว้เป็นเคยนั้นบ่แม่นชา ความที่ไอ้หากน้อง ก็หูอยู่ น้อเต็มใจ แต่ ก็เบิดความหมายพ่อแม่นางเป็นสร้าง อาย เสียใจหลายได้อลา พ่อเป็นชาวนา คนหากินเศร้า คำบ่แม่นแนวโลดโอ เทียมทันผ่านผู้มีโอ้ย โอ้ยน้องสาว เอ้ย มา ไป ฮิฮิฮิเอาไปไหนนะแตงโมผม แตงโมมาเร็วลูกเร็ว ฮิฮิฮิ แตงโมเดี๋ยวมาเต้นเพลงนี้ก่อน แต่งกับเขาเถิดน้องคู่ครองที่สมกัน แม่เจ้าคงหมายมันอยากให้ลูกนั้นได้คนดี พี่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนาง ขอไปตามทางชีวิตคนข้ามถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอ้เศษแดนคน คำนี้ก้องอยู่หูตน จนแล้วพร้อมเจียมเตรียมเถิดลาว่าวิวากินดองของน้องรออยู่ไอสู่เขาบ่ได้คนไต่ตำสกุลโลกนี้วุ่นคนนวดแข้งศักดิ์ศรีพี่นี่เป็นคนทุกข์คงบ่มีได้ ไล่มันไปลูกเอ้ยอย่าสนมันเลยเสียเวลา ไอ้คนขี้เหล้าเมายา อย่าให้มาใช้คาบ้านเรา เศร้าสุขทรมานเสียงคำประจานจากพวกนายเล็บแดง จูบดาเหมือนดังคอยแกล้ที่แสลงช้ำในดวงใจ ไปเถิดลายตามใจเพิ่นสาเอานายแม่ฟังเท่าแก่เพิ่นเมาโตเจ้าอย่าลืนมองให้แม่น้องหน้าใหญ่เท่ากองแขนกับเศรษฐีเงินคำอย่าห่วงหลังทอเด้อน้อง เฮ้เฮ้เฮ้ อดีตรักออกพรรษาครับ ออกพรรษาวันนี้เนาะ ทุกคนเต็มที่ครับ น้ำมนต์ไหลหลังส่องฟ้าฝั่งอุบลวาริน แววเสียงแคนเสียงพินซึ้งใจอายบ่ลืมลง เข้าพรรษาปีกลายยังได้เคียงคู่อาทง แห่เทียนเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงรักกันชื่นบานแต่ในงานปีนี้ไม่มีน้องเจ้า พี่ยังมาคอยเหมือนเก่าแม้แต่เงาน้องก็ไม่มี นี่หรือใจคนสาวอุบลที่ว่าใจดีจากกันก็เพียงหนึ่งปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญามองดูฟ้าเห็นแต่แม่ข้าหวังอายแคบจังบ่อยู่สู่ไกลสู่ตั้งบ้านสั่งมาตกหลอกกัน วันที่อายตั้งต่อมาดนบาดบาบนหักสร้างบ่มาโนเจ้า เสียงแคนเป่า เขาแห่เทียนเข้าพรรษา แววดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบลเหมือนบอกว่าเขาลืมเราแล้วลืมแล้วสัญญารักคนจน ปีนี้ตัวพี่มองมนสาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ตาเมื่อมองน้ำมนต์ไหล หลัง ไหล ไปวังวังไม่กลับหลังคืนมา น้องก็คงเหมือนกันใจเจ้านั้นดังสายธารา รักเราวันเข้าพรรษา เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ยใจคนเอ่ยผู้สาวเอ้ยบัวบานบานอีน้องแสงเสื้อเจ้าคือว่าคิดพอความเบาต่อกัน วันที่อายตั้งต่อมาดนสร้างบ่มา พอ เจ้า วอนแม่มันสาวครับอีกจักรหนึ่งกันแล้วกันครับมักพี่ชายเสื้อดำมากเลย เอาพี่เอาฮิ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 เฮ้ แม่จ้าแม่ ไปมันสาวให้ลูกที หัวใจลูกนี้เต็มที่แล้วแม่เอ๋ย กลัวหนุ่มบ้านไกล จะมาแย่งน้องไปเชยรีบหน่อยเถิดนะแม่เอ๋ยอย่าเชยเมยให้เสียเวลาเฮ้เฮ้เฮ้ ค่าน้ำนมคุณแม่ที่ผมได้ดื่ม ลูกยังไม่เคยลืมได้บวชตั้งหนึ่งพรรษา ครองไตรจีวรเดี๋ยวนี้ก็สึกออกมา อยากมีเมียแม่สา หวังว่าแม่คงเห็นใจ ไปขอให้ผมท้อแม่ท่านบ่ไปยานแย่ตายทิมอีหลีใจเดียวนี้ตกระวางของรักถึงสิหักหัวใจบ่ไปแล้วคราวนี้ แม่มีลูกสะใภ้ ต่อไปก็คงมีหลานผมได้ แต่งงานแม่นั้นก็คงสบาย ไปนะแม่นะ ไปมั่นไว้ก่อนก็ได้ แม่บอกว่ารักลูกชายคงให้ได้สะใภ้คู่กัน วันแต่งงานแม่นั้นคงมีสุข ที่เห็นลูกๆได้เป็นปังเป็นฟ้า ผมคงเป็นผู้ใหญ่ อยากได้มีภรรยา ตกลงเถิดนะแม่นะ นะแม่แม่ใจดีดี มีของมันขายไฟเอาแม่ไปซื้อแหวนใส่ก้อยสวมให้ผู้สาวปวดเจ้าเจ้าเต็มที่แล้วหัวใจท่านบอกไปขอน้ำย่านบ่ยังเป็นคน แค่ แหมถ้ามีแดนเซอร์สักสองคน <laughs> มันคงจะกระปรี้กระเปร่าพอสมควร หยุดแป๊บนึง ขอบคุณครับขอบคุณครับผม